พูดกันตรงไปตรงมานะครับว่าการบริหารจัดการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยทุกคนเห็นตรงกันแหละฮะ ว่า ต้อง คือไม่รู้จะใช้คำไหนอะนะครับคือผมก็ไม่อยากพูดคำที่มันแบบมันดูโหดๆเนาะ นะครับแต่เอาเป็นว่าผลที่มันปรากฏเนี่ยนะครับเราคิดเป็นอื่นไม่ได้
ค่ะ
นะครับว่านี่มันคือความไร้ประสิทธิภาพ แล้วก็ไร้ประสิทธิผลในการจัดการเลือกตั้งโดย องค์กรอิสระที่มีหน้าที่ในการทำงานเรื่องนี้ นะครับผมเรียนตรงๆเลยนะจริงๆนะตั้งแต่มีกกต.มาตั้งแต่ เลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ40 50 หรือไล่ๆมาเนี่ย คือต้องยอมรับนะครับว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่บริหารจัดการเลือกตั้งที่แย่ที่สุด นะครับอุดมไปด้วยข้อสงสัย อุดมไปด้วยการทำงานที่ไม่แอคทีฟ นะครับคือ แม้ว่ากกต.จะบอกว่าเนี่ยอาสาสมัครมามีการเทรนนิ่ง ของแบบนี้ฮะไอการที่คุณทำงานเต็มที่หรือเปล่าเนี่ยมันไม่ได้วัดจากสิ่งที่คุณพูดมันวัดจากสิ่งที่มันปรากฏขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเนี่ย พูดอย่างอื่นไม่ได้เลย
ค่ะ
นะครับว่านี่เป็นการบริหารจัดการเลือกตั้งที่แย่ที่สุด
ค่ะ
นะครับไม่แพ้นะครับเมื่อปี 2500 นะครับเพียงแต่รอบนี้เนี่ยนะครับเราอาจจะยังพูดในวันนี้ชัดๆกันไม่ได้ นะครับแต่ปี 2500 เนี่ยประวัติศาสตร์การเมืองไทยเนี่ยนะครับทุกคนก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับแต่ผมจะบอกว่าในแง่ของการบริหารจัดการเลือกตั้งเนี่ยนะครับไม่ต่างกันเลย
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะการจัดการเลือกตั้งที่มัน แหมผมขออนุญาตใช้จริงๆนะครับ
ค่ะค่ะ
คือที่มันเฮงซวยแบบนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวจนมาถึงวันนี้อันนี้เราก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันตรงไปตรงมานะครับ
ตรุษจีนตรุษจีน
เขาห้ามพูดคำไม่
ฮะ
พูดคำนี้ออกมาแล้ว
เพราะ คำนี้ฮะ
เอางั้นถอน
เดี๋ยวไม่ได้พูด
การจัดการเลือกตั้งที่ไม่ประสบความสำเร็จดีไหม
อาจารย์อย่าพูดนะ โอ๊ย
มันเบาไปเปล่า
เอาเดียนโอเค เพราะคำเมื่อกี้นี้ตรุษจีนก็ห้ามพูด
ถอนก่อน
เดี๋ยวจะซวยไปทั้งปี
อุ้ยอาจารย์พูดทำไมอ่ะ เดี๋ยวยังไม่ได้พูดคำนี้นะอาจารย์ก็พูดแล้วนะ
แต่เปิดรายการด้วยแบบนี้ก่อนนะครับ
โอเคค่ะเรียนถามหน่อยสิคะถ้าหากปี 2500 มันเคยมีประวัติ
ครับ
ว่าการเลือกตั้งไม่โปร่งใสจนกระทั่งถึงกับแบบยุบเลือกตั้งใหม่โมฆะเที่ยวนี้จะตกใจอะไรล่ะคะมันก็เคยไม่ใช่เหรอคะ
ความจริงเนี่ยอาจารย์พูดเองไม่เหรอครับว่าเขามองข้ามช็อตตั้งรัฐบาลมาแล้ว
เขาบอก
แล้วอาจารย์ก็พูดเองต่อด้วยนะโอ้ย4 ปีจนครบวาระแหละกว่าจะตรวจเสร็จว่าโมฆะหรือเปล่า
เรียนแดกดันนะคะมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรออาจารย์
เอาละ เอาผมเชื่ออาจารย์เมื่อกี้นะ
ไม่ได้แดกดันไป
อ๋อ
ตายแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ
อาจารย์ไปเปรียบเทียบกับสวหรือเปล่า
เออ
คดีฮั้วสวนี่ปีครึ่งแล้วนะ
เออ
ก็ยังไม่ไปถึงไหน
ไม่ยังไม่ถึงศาลเลย
ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะเหมือนกันหรือเปล่า
ศาลงานเยอะเรื่องเยอะจังเลย
เปล่าศาลก็พร้อม
อ๋อเหรอ
ใช่
กกต.ไม่ส่งไปให้ศาลสักทีหนึ่ง ถ้าคราวนี้แบบเดียวกันผมเข้าใจว่าอาจารย์คงเปรียบเทียบเป็นแบบเดียวกัน
แล้วเขาจะส่งทำไมล่ะเรื่องของตัวเอง
ที นี้ โอ้โหนี่แรงนะเนี่ย
อ้าว
นี่แรงนะ
ตรงไหมอ่ะ
ตรงมากเลย
ก็นั่นน่ะสิ
คือผมเรียนอย่างนี้นะครับเอาพูดในภาพรวมก่อนนะ คือตอนนี้มันมีความ
อืม
ปนกันไปหมด
อืม
ในส่วนของกกต.เองด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
เขาบอกเขามีเวลา60วันในการประกาศ
ต้องตรวจรับรองตรวจสอบและรับรอง
ผลการเลือกตั้งเขาก็เลยถือว่า60วันเนี่ยก็คือเขามีเวลาในการจะประกาศคะแนน
อืม อืม
60วัน
ก็ไม่ต้องรีบ
งั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบ
อืม
ใครอยากด่าอะไรด่าไป
นะครับทีนี้
อืม
ไอ้เรื่องที่ผมปิดปกติมากนะครับอาจารย์คือปกติใน4 ทุ่ม
อืม
หรือไม่เกิน10 โมงวันรุ่งขึ้นเนี่ยประธานกกต.จะมาแถลง
อืม
ปีที่แล้วแถลง9 โมงมั้งตอนเช้าวันรุ่งขึ้น
อืม
ค่ะ
15 พฤษภาคมแถลงว่าขอบคุณประชาชนที่มาเลือกตั้งและปีนี้มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
เท่านั้นเท่านี้
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วมีการร้องเรียนกี่รายเขาจะพูดภาพรวม
ค่ะ
นะครับนี่9 วันผ่านไป
อืม
คนไปเลือกตั้งกี่คนเนี่ยจนบัดนี้ยังไม่รู้เลยครับอาจารย์ราวกับว่าตัวเลขมันไม่นิ่งหรือยังไง แล้วเขาอ้างว่า กฎหมายเนี่ยบอกว่าให้ประกาศผลได้แค่ 95% ซึ่งไม่จริง
อืม
เขาสับสนมากซึ่งผมงงเลยเป็นอาจารย์สอนรัฐธรรมนูญกับกฎหมายเลือกตั้ง ไอ้ 95% ก็หมายถึงว่าถ้ากกต.ประกาศรับรองสสถึง
ใช่ เปิดสภา
95% คือ 475 คนจะเปิดประธานสภาประชุม
ใช่
สภาผู้แทนประธานสภาผู้แทนกับเลือกนายกได้ ไอ้ 95% ความหมายคือตรงนั้น
ค่ะ
ว่าถ้าหากว่ากกต.รับรองครบ495คน75 คน
อืม
ค่ะ
475 คนเนี่ย
เปิดประชุมสภาได้
สภาจะประชุมสภาได้เลย
อืม
ไอ้ 95% ไม่ได้มีข้อห้ามนะครับ
อืม
กกต.เขาอ้างตรงนี้อาจารย์ไปดูเว็บไซต์กกต.สิครับ
อืม
จนบัดนี้ยัง 94.33 อยู่เลย
ค้างอยู่
เขาอ้างว่ากฎหมายห้ามประกาศผลเกิน 95 ซึ่งไม่จริง
อืม
ผมเรียนมันมี3ขั้นนะครับ1เรื่องแรกต้องประกาศก่อนเลย
อืม
คนไปเลือกตั้งกี่คน
ใช่
อืม
อันนี้ประกาศได้
กี่เปอร์เซ็นต์
จนเดี๋ยวนี้ทำไมมันยังไม่มีตัวเลขเหรอ
อาจารย์ครับมีตัวเลขครับ 65.31%
อืม
โอ้ลดไปเยอะนะ
10% ฮะ
อืม
อาจารย์คิดย้อนหลังไปถึงปี2539นะเรา น้อยสุดในรอบ30ปี
อืม
2539ในคนไปเลือกตั้ง
อืม
69.17 อาจารย์ต่อให้บัญญัติยางนะ
อืม
ว่าตอนนี้ 94.33 ถ้าประกาศครบ100เนี่ยมันจะขึ้นประมาณสัก
ใช่
69 ก็ยังน้อยกว่าปี39อยู่ดี
มีคนประชากรลดไหมคะ
30ปีที่ผ่านมา
เสียชีวิตตอนโควิดไหมคะ
ไม่ ผู้มีสิทธิ์เพิ่มขึ้น
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์
<laughs> คิดเป็นเปอร์เซ็นต์
อ๋อเปอร์เซ็นต์เหรอ
เป็นเปอร์เซ็นต์
ใช่
คืออาจารย์ครับเราเนี่ยขึ้นไปที่ 74-75% มา 20 ปีแล้วครับ
ใช่
ค่ะค่ะ
อยู่ดีมันจะหายหวบไป 10% ได้ไงอันเรื่องที่1เนี่ยทำไมไม่ประกาศออกมาสักทีว่าคนไปเลือกตั้งกี่คนประกาศก่อนอันที่2นะครับผลคะแนน
อืม
ที่นับแล้วเนี่ย ไม่เกิน3วันก็ประกาศเลย
อือฮึ
ส่วนรับรองสสเนี่ยมันมีขั้นตอนเนี่ยมีข้อร้องเรียนไหมทำผิดกฎหมายหรือเปล่าถ้าใครไม่มีปัญหาก็รับรองไป
อีกเรื่องหนึ่ง ใช่ ถูก
เข้าไป เอารวม3เรื่องเป็นเรื่องเดียว
อืม
มีเวลา60วันก็เลยไม่ประกาศสักอย่าง
ก็รอไงคะมันรวมกัน
ไม่ได้ไง มันมี3เรื่อง
อืม
1คือผู้มีสิทธิ์กี่คนบอกมา2คะแนนแต่ละเขตนับเสร็จหมดแล้วประกาศออกมาและ
ใช่
คือมันต้องมีหน่วยนะ 99,500 หน่วยรวมกับนอกราชอาณาจักรด้วยก็ 101,000 หน่วยเศษๆนะต้องประกาศออกมาแล้วผลคะแนนแต่ละเขตใครชนะใครแพ้ประกาศออกมา
อาจารย์ใจร้อนไหมคะ
ส่วนรับรองเนี่ย อีกเรื่องหนึ่ง
อือฮึ
อาจารย์ใจร้อนไป
คือ
คือเขาจะประกาศว่าแสนคนก็ต้องมีบัตรแสนบัตรเขาต้องไปนับก่อนไม่งั้นเดี๋ยวถูกรีเช็คไง
ก็นี่ไงคนก็เลยสงสัยว่าตัวเลขไม่นิ่งหรือ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ